เฮ้ย
อุ้ยโคตรน่ากลัวเลยอะ
ดูดิ มันอยู่ในคุกแล้วว่ะ
อุ้ยมันจะกินคนแล้ว
ว้าย โอ้โห เสียว
กลัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้า
โอ
ทำอะไรกันคะเนี่ย
้พี่กุ๊กมาไม่ให้สู้ไม่เสี่ยงเลย
ตกใจหมดเลยค่ะ
หืมทำอะไรล่ะทำไมขวัญอ่อนขนาดนั้นล่ะ
ก็เพราะเราอะกำลังดูปีศาจ Peta ใน Roblox ไงล่ะคะ
มันกำลังแหกคุกเลยค่ะ
ใช่ค่ะ น่ากลัวมาก
ฮะแหกคุกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหกคุกยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยสิเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะแหกคุกเหรอเดี๋ยวนะปีศาจ Peta ใน Roblox มันโดนขังคุกไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ก็มันแหกคุกออกมาค่ะ ก็จับตำรวจกินเลย
ฮะจริงเหรอไหนไหนขอดูหลักฐานหน่อยสิไม่เชื่อหรอก
พี่กุ๊กรอดูเลยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเสื้อเหลืองแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็หัวใหญ่ๆ ตัวสีเขียวน่ากลัวมากเลย
เฮ้ย ตำรวจ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เลยค่ะที่พวกหนูดูตอนมันแหกคุกแล้วก็กินตำรวจ
เฮ้ย
มันน่าหวาดเสียวมากเลยค่ะพี่กุ๊ก
แต่มันมันอยู่ในรถที่แบบว่ามีการคุมขังอย่างดีเลยมันแหกจริงเหรอ
จริงค่ะ เดี๋ยวพี่กุ๊กรอดูนะคะ มันจะแหกออกมาเลยค่ะ
น่ากลัวโคตรๆเลยทุกคนดูอันนี้ขนาดเป็นกล้องที่แบบมีกล้องติดสามร้อยหกสิบองศาเลยนะมันแหกก็มา <gasps> กินตำรวจแล้วตำรวจอีกคน จะรอดไหมอ่ะ อย่าบอกนะว่า โดนกินไปแล้ว
เฮ้ย
โคตรโหดเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันแหกคุกแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนคะ
หนูว่ามันต้องหลบมาในหมู่บ้านเราแน่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ หนูว่ารีบไปตามหามันดีกว่า เดี๋ยวมันจะมากินคนในหมู่บ้านแล้วนะคะ
เฮ้ยจริงด้วยโอเคงั้นเราไปบินโดรนตามล่ามันด้วยกันไหม
ไปค่ะไปค่ะ
โอเคไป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 ลุย เอาโดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วโอเคพร้อมนะไป let's go วิอันนั้นไม่ประสานนะ หรือลมแรง นี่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 อันนี้บ้านใครเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ทำไมโดนพี่โกพังหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
หรือว่ามันมีปีศาจอะไรอยู่ตรงนี้ทุกคน เปรตไหม
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูทางซ้ายสิเฮ้ย
สั่นไปมาไปมา
ฟ้ามืดๆเหมือนจะฝนจะตกเลยค่ะ
โอ้นั่นน่ะสิเป็นไปได้นะไปไปเรามาดูกันต่อเว้ย
เฮ้ย นี่มันตัวอะไรนี่
ตัวอะไรอ่ะ มันหัว
หัวโคตรใหญ่
มันหัวลูกชิ้นเลยเราดูตรงหลังมันดิ เพื่อนใครหรือเปล่าคะ
ตัว ตัวเล็กหัวใหญ่
เพื่อนหนูหรือเปล่า
อืมอืมไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ไม่หรอกมามาดูกันเฮ้ย ไอตัวหัวใหญ่แน่เลยที่มันแบบทำให้โดนเราบันพังอ่ะทุกคน
หรือว่าตอนมันเหยียบคะแล้วแผ่นดินมันตุ้ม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 
ใช่อาจจะเป็นไปได้เฮ้ยมีมีคน
หืม
นี่คนธรรมดานะหัวเล็กจิกลิดนะดูดิ
จะไปไหนนี่
ไปจ่ายตลาดมั้งไปะเรามาดูกันว่าไอตัวหัวเฮ้ย
เฮ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำมาอีกละ
เฮ้ยมันมองว่าเอ้า แล้วมันหายไปไหนอะ
วับได้แบบวับ
เออเฮ้ยหรือว่าหัวโตแต่ว่ามันสามารถสลายตัวได้ไงทุกคนดูดิบ้านหลังนี้ก็แบบหลอนเหมือนกันนะเฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันอยู่บนหลังคา
บ้านไม่ถล่มเหรอคะเนี่ย
โอ้โห
นั่นน่ะดิ
ดีนะหลังคาไม่ถล่มอ่ะ
โอ้มาทุกคนเราไปกันต่อที่มันเอามันหายไปแล้วเมื่อกี้มันอยู่หลังนี้ไม่ใช่หรอ หลังคาสีขาวๆตรงนี้ไงเฮ้ยแล้วมันหายไปไหนอ่ะ นี่อยู่เขียวๆนี่หรือเปล่าอันนี้ต้นกล้วยเอาไม่ใช่ ไม่ใช่นางตานีเนาะอืม
อาจจะเป็นแฟนกับนางตานีปะคะ
เฮ้ยเฮ้ยนางตานีจะชอบคนที่แบบว่าหัวเป็นลูกชิ้นขนาดเลยเหรอ
หัวใหญ่
อืมไปเรามาดูกันต่อเฮ้ย ถ้าเราเจอนี่คือวิ่งหนีจะทันไหมเนี่ยหัวมันใหญ่ขนาดนั้นอะ อืม เฮ้ยทุกคนโคตรหลอนเลยอะ ไปเฮ้ยมันมาอีกแล้ว นี่รอบนี้มันลอยเป็นลูกโป่ง
โอ้ลอยได้ด้วย
ลูกโป่งหัวคนเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมาทำสัญญาเราพังแบบนี้อะ
อ้าว หรือว่ามันจะเจอแล้วมันก็พุ่งเข้ามาหรือเปล่าคะ
เฮ้ยเป็นไปได้เฮ้ยไม่ได้การอะอย่างนี้เราโดนเราพังใช่ไหมเราทำยังไงดี
ดูซี
อืม
ซี ที วี ไหมคะ
เป็นความคิดที่ถูกต้อง ซี ซี ที วี ในหมู่บ้านเราตอนนี้นะผู้ใหญ่บ้านนะติดแบบสามร้อยหกสิบองศาโอเคอ่ะฝากก่อนนะคะฝากก่อนมาเราดู ซี ซีที
มา
วี กัน
เรื่องนี้ขาดตอนไม่ได้เด็ดขาด
ไป โอเคนี่เป็น ซี ซี ที วี ในหมู่บ้านที่เราจะมาดูกันนะทุกคนพร้อมแล้วไปกันเฮ้ยอันนี้เป็นทุ่งนานะทำไมตรงนี้มันมืดอย่างนี้ล่ะอะไรอะไรแวบๆแบบหนูเห็นไหม
ตอนนี้หนูไม่เห็นเลยค่ะมันมืดอย่างเดียว
เว้ย
เฮ้ย
นั่นผีอะไร
พี่พีต้าไง พีต้า Roblox เว้ย
อุ้ย
ไม่ปากใหญ่จัง
ที่หนูเปิดให้พี่กุ๊กดูเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่มันตัวเดียวกันเลยทุกคนเราเจอมันแล้วที่มันแหกคุกมา
มันมาในหมู่บ้านเราจริงด้วย
เฮ้ยโอเคปั๊บไปกันต่อเฮ้ย
อืม น่ากลัวมาก
เฮ้ยมัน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 ทำไมมันมาอยู่เลยตรงนั้นมันเหมือนจะกินกบกินเขียดกินแย้เลยอะ โคตรหลอนเลยทุกคน
เหมือนเป็นอะไรเป็นยาวไม่รู้ค่ะอยู่ตรงไหนว้าย
เฮ้ย
แล้วจะไปส่งทำไมล่ะ
เฮ้ยนั่นไงเราไปดูด้านข้างมันนะโอเค มีกล้องวงจรปิดด้านข้างเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ขามัน ขามันเหมือนเป็นงูเลยอะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่นี่กล้องกล้องจับภาพแบบถึงมุมมืดแล้วก็เห็นแบบว่าความชัดมันสามร้อยหกสิบองศาเลยนะ เฮ้ยทุกคนมันอยู่แถวในหมู่บ้านเราเราลองซูมเข้าไปดูสิ
นี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ที่ไหนอะ เฮ้ยกล้องจับภาพนี้ในเล้าหมู
เฮ้ย
ไม่รู้
อูดอูดอูดเลย
มันจะมากินลูกหมูเหรอคะ
เป็นไปได้
อือสงสาร
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ลูกหมูของเราในหมู่บ้านเราฟาร์มหมู
โอ้
ไม่
จบ
มันกินหมูไปแล้ว
ลูกหมู ลูกหมูเหลือตัวแค่นี้เอง
มันหม่ำหมูแล้วก็
โอ้ เป็นภาพที่ไม่น่าดูที่สุดเลย
จริงเราเราเรารีบหนีไปดูที่มุมอื่นดีกว่านะทุกคนนะไป ซี ซี ที วี มุมอื่นเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันวิ่งไล่คนกางเกงแดง
เฮ้ย
ใครอะหน้าเหมือนแฟนใครหรือเปล่า
แฟนพี่คุณหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง ทุกคนคือตอนนี้ ซี ซี ที วี จับภาพมันวิ่งไล่ชายชุด ฟ้ากางเกงแดงแล้วชายก็โดนมันกิน
เฮ้ย
มันกินไปแล้ว
ต่อหน้าต่อตา
น่ากลัวมาก
โอ้
เนี่ยถ้าเป็นเราเนี่ยเราโดนไปกินอย่างนี้เลยนะยิ่งเป็นเด็กที่ตัวเล็กๆอ่ะ ทุกคนไอปีศาจ peta ใน Roblox นี่โคตรโหดเลยไปเรามาดูกันต่อเฮ้ยอันนี้วัวเหรอคะ
วัวสามตัว
อันนี้วัวสามตัว
มาอีกแล้ว
อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย มันไล่กินวัว ลูกวัวด้วย
ทำไม ส่วนล่างมันเป็นอย่างนั้นอะ
มันเหมือนผีเปรตเลยผีเปรตแบบเปรตเปรตสยองอ่ะ มันเหมือนปลาเหมือนกันนะเหมือนนางเงือกไหม
รูปร่างหน้าตาแบบนี้น่าจะไม่ใช่นางเงือกแล้วค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราตามล่าเฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
มันโดนยิงเหรอเนี่ย
เฮ้ยอันนี้กล้องจับ
เฮ้ย
อย่าบอกว่าจะจะตายหรือยังอะ
ภาพมันโดนทำลาย เฮ้ยเดี๋ยวนะเรามาดูกัน หรือว่าเขาเอาประทัดยิงใส่มัน เฮ้ย
อาจจะขับไล่หรือเปล่าคะ
ทุกคนตอนนี้ peta โดนใครก็ไม่รู้ทำร้ายแล้วก็
อุ้ย
ไม่
ไม่เลยอ่ะ
โอ้ยมันโดนไฟคลอกเดี๋ยวนะหรือว่านี่คือฮีโร่ เรามาดูกันโฉมหน้าของฮีโร่ที่มากำจัดไอ้ปีศาจ peta กันเฮ้ยผู้ชายชุดเขียวใครอะ
เฮ้ยใครฮีโร่
เฮ้ยแต่ว่ามันโคตรสู้เลยทุกคนพอมันโดนไฟอะตัวมันดำเลยเนาะ
อึกถึกทนมาก
อืม โหมันบ่อย่านเลยขนาดไฟลุกมันขนาดนี้นะ ไอตัวนี้มันโหดจริงๆทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย
นี่มือ
หรือว่า
มันนี่นี่ใครอะ
คนในหมู่บ้านหรือเปล่า
คนอ๋อน่าจะเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญในการปราบผีค่ะมันโผล่ขึ้นมาแล้ว
มือใหญ่กว่ามือหนูอีกค่ะพี่กุ๊ก
เนี่ยมันใหญ่เท่าตัวคนเลยนะหน้ามันเขาบอกว่าว่าเขาปราบมันเข้าไปในนี่ไง ในหม้อแม่นาคโอ้ยเอามีดฟันเข้าไปมีดแทง
อุ้ย โอ้ยยังไม่ตายอีกโอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้ มันโคตรจะแกร่งแล้วมันก็พ่นไฟคืน
เอ้ย
อุ้ย
มันไม่ยอมเข้าไปอ่ะดูดิ
มันมีพลังด้วย
นี่นี่แล้วชายคนนี้นะก็กำลังเอาไฟไล่มน แล้วก็อันนี้คือหมอผีในหมู่บ้านเราคนใหม่เหรอ
ก็ฟาดลงไป
แล้วก็ฟาดไหมว้าวเป็นพลังไฟกวาดแล้วก็จะทำยังไงผู้ชายคนนี้ฟาดไปแบบเปิดอันตีเข้าไป
มีลาวาเลย
ปีศาจ peta โดนหั่นครึ่งแล้วก็มาลายหายไป ว้า
โอ
วชายคนนี้เก่งมาก
้
โอ้
หุยใครอ่ะหล่อเท่มากเลยหนูไปจีบดีกว่า
เอาเอาเอาไปจีบ
ฉันไปด้วย
เอาเอาเอาไปจีบกันหมดเลยผู้ชายเสื้อเขียวคือใครอะเฮ้ยทุกคนปีศาจ peta มาโดนกำจัดแล้วแต่ว่า ทุกคนถ้าเจอมันอีกทีให้หนีไป